ครับผมรายการต่อไปนะครับพาทุกท่านมาชม ขุนแผนนะครับเนี่ยเป็นขุนแผนพิมพ์จิ๋วๆนะครับสำเร็จทันใจแต่เป็นเนื้อโลหะ นะครับเนี่ย เนื้อโลหะแล้วก็มีประกายทองแบบสวยๆเลยนะครับเป็น พระประธานในซุ้มเรือนแก้ว นะครับ ยิ่งส่องใกล้นี่ยิ่งสวยนะครับเนี่ยหนาๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นพระที่มีความหนานะครับนี่ run number อยู่ด้านข้างนะครับหนึ่งสี่สองเก้า ด้านหลังนี่เป็นยันนะโมพุทธายะ นะครับเป็นยันห้า แต่เนื้อเนี่ยสวยจริงๆนะครับถ้าใช้กล้องส่องจะเห็นเลยประกายทองนะครับระยิบระยับขึ้นมาทั่วองค์พระเลย นะครับหลวงปู่ปลุกเสกเนี่ยสองถึงสามวาระเลยนะครับรุ่นนี้ นะครับเดี๋ยวจะเทียบกันกับ นะครับเนี่ยเทียบกันกับ รูปหล่อฐานภูเขานะครับเนี่ยขนาด นะครับเทียบมาเห็นขนาดเลย ขนาดไม่ใหญ่นะครับเนี่ยเท่ากันกับขุนแผนพิมพ์เล็กเลยแต่ด้านข้างเนี่ยหนามากๆเลยนะครับเนี่ยดูความหนาได้มวลสารได้ นะครับชนวนศักดิ์สิทธิ์ไปเต็มๆเลยอันนี้เปิดแบ่งปันอยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับขอหนึ่งพันถ้วนแล้วกันนะครับมีเพียงแค่องค์เดียวเท่านั้น ขุนแผนสำเร็จทันใจ นะครับ พระประธานในซุ้มเรือนแก้วนะครับ แล้วก็มีแม่นางกวักนะครับทั้งสองข้าง แปลกนะครับขุนแผนรุ่นนี้ส่วนมากขุนแผนเนี่ยนะครับบริเวณใต้ซุ้มเรือนแก้วจะเป็นอัครสาวก นะครับอัครสาวกทั้งสอง ฝั่งนะครับทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาเป็นพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะนะครับแต่รุ่นนี้เนี่ย นะครับเป็น นางกวักนะครับซ้ายขวา จะแบ่งปันที่หนึ่งพันถ้วนนะครับผม มีเพียงแค่องค์เดียวเท่านั้นนะครับ รายการต่อไปนะครับเป็น เหรียญหล่อ เหรียญหล่อเจ้าสัวศิลานะครับนี่นะครับเจ้าสัวแห่งเมืองอีสานนั่นเอง นะครับเนี่ยเจ้าสัวมหาศิลาหมายเลขสองเก้าหนึ่ง ด้านหลังลงพระคาถา ยันเหนือดวงนะครับมีโค้ดเป็นเนื้อสำริดนะครับสำริดขอมพันปีนั่นเอง นะครับน่าใช้มากเป็น รูปทรงคล้ายคลึงกันนะครับกับ เจ้าสัวของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเลย นะครับเนี่ยเป็น พระนะครับบนฐานกีบบัวแล้วก็ซุ้มเรือนแก้ว นะครับ สร้างน้อยมากๆเลยนะครับแล้วก็ปลูกเสกเนี่ยดีมากปลูกเสกในองค์พระธาตุพนมด้วย นะครับเป็น เจ้าสัว เนื้อสำริดขอมนะครับ อันนี้เปิดแบ่งปันอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาท นะครับมีเพียงองค์เดียวเท่านั้น นะครับซึ่งองค์นี้เนี่ยผมใช้ ผมใช้อยู่นานนะครับเนี่ยประสบการณ์นะครับดีมากๆเลย นะครับวันนี้มีมาแบ่งปันนะครับหนึ่งองค์เลี่ยมพร้อมใช้เลย ไม่มีกล่องนะครับ รุ่นนี้ ถัดมานะครับพามาชม สมเด็จแหวกม่านเนื้อนวะ พี่ๆหลายๆท่านสอบถามเข้ามานะครับตอนนั้นนำมาแบ่งปันแล้วก็หมดไป วันนี้ได้มาสององค์ เปิดแบ่งปันที่แปดร้อยถ้วนนะครับรวมส่งแล้ว ด้านหลัง เป็นพระคาถายันเหนือดวง แล้วก็มีโค้ดนะครับมีรันนัมเบอร์ นะครับ สมเด็จแหวกม่าน จะไม่มีกล่องนะครับแต่จะเป็นซอง เป็นซองใส่ เป็นพระที่หลวงปู่นะครับปลูกเสกให้ออก อ่ามอบเป็นที่ระลึกนะครับในงานทอดกฐินวัดสัทธารามนะครับหลวงปู่เป็นคนปลูกเสกให้แล้วก็ให้นำไปออกร่วมทำบุญนะครับ เป็นวัตถุมงคลที่น่าใช้สมเด็จแหวกม่านนะครับเนี่ยแหวกอุปสรรค ต่างๆนะครับเจริญในหน้าที่การงาน นะครับมีมาแบ่งปันสององค์เท่านั้น นะครับ สมเด็จแหวกม่านแหวกอุปสรรคแหวกปัญหาต่างๆนะครับเนี่ยทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะครับก้าวหน้าในหน้าที่การงานต้อง นี่เลยครับสมเด็จแหวกม่าน มีมาแบ่งปันสององค์เท่านั้น นะครับ ต่อไปมาในรายการนะครับซีรีส์ของเหรียญไหว้ครูอีกเช่นกัน ไหว้ครูปีหกสิบหกนะครับเนี่ยเมื่อวันที่สิบเอ็ดเมษายนที่ผ่านมาเนี่ย นั่นก็คือเหรียญหัวใจเจ็ดตำนานอันนี้นี่เป็นเนื้อนวะพายทองนะครับนวะแก่ทอง นะครับเอามาแบ่งปันที่เหรียญละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท นะครับด้านหลังเป็นยันพระคาถาหัวใจเจ็ดตำนาน นะครับมีหลายวันนะนะครับรุ่นนี้ เนี่ยเดี๋ยวให้ชมหลายๆวันนะ อันนี้ก็เป็นเนื้อเหมือนกันนะครับเป็นนวะ แก่ทองเหมือนกัน นะครับเป็นเนื้อเดียวกันแต่ความสวยนี่คือมนต์เสน่ห์ของรายการนี้ แต่ละองค์แต่ละเหรียญก็จะมีวรรณะที่แตกต่างกันออกไป นะครับให้ชม แบ่งปันที่เหรียญละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผม ต่อไปเป็นเหรียญนะครับเหรียญเพียงเหรียญเดียวเท่านั้นนะครับพี่ๆเพื่อนๆที่สอบถามเข้ามานะครับเหรียญหมายเลขสามศูนย์สาม เหรียญรวยเงินล้านเนื้อปากก้าลงยาสามสีนะครับเนี่ย ลงยาแดงยาน้ำเงินนะครับลงยาจีวร เปิดแบ่งปันที่แปดร้อยห้าสิบบาท นะครับรวมส่งแล้ว มีเพียงแค่เหรียญเดียวเท่านั้นเหลือเพียงแค่เหรียญเดียว นะครับส่วนรายการ ส่วนรายการของเนื้อ เนื้อทองแดงหน้ากากทองทิพย์ นะครับ ด้านหลังพระยันราหูอมจันทร์ค้ำหนุนดวงชะตา นะครับ แล้วก็คนที่เกิดวันพุธนะครับ บูชานี้ค้ำหนุนดวงชะตาดีมากนะครับรวยเงินล้านอันนี้ในสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยรวมส่ง ต่อไปเป็นเหรียญเปิดโลกนะครับผม เหรียญเปิดโลกบันดาลทรัพย์ นะครับเลขหกเจ็ดแปด นะครับเลขเรียงสวยๆเลย เปิดแบ่งปันที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ เปิดโลกบันดาลทรัพย์ มีเพียงแค่องค์เดียวเท่านั้นนะครับเป็นเลขสวย ในการต่อไปเป็นเหรียญที่ปลุกเสกพิธีเนี่ยหลายวาระมากๆเลยน่าจะเป็นหลายวาระที่สุดแล้วนะครับเนี่ยปลุกเสกสามสิบหกวาระพร้อมกันกับปิดตาพังประการ อันนี้เนี่ยแบ่งปันที่เหรียญละหกร้อยห้าสิบบาทนะครับเหรียญบุญประทายข้าวเปลือกหรือว่าเหรียญพญายุงทองนั่นเอง ลงพระคาถาพญานกยุงทองนะครับเนี่ยนะโม วิมุตตานังนะโมวิมุตติยา นะครับเนื้อทองแดงลมดำ มันหามันทำมันทานนะครับนะโมพุทธายะ ปลุกเสกพิธีดีมากๆเลยหลายวาระด้วยนะครับเป็น พระที่ปลุกเสกที่องค์พระธาตุพนมปลุกเสกที่พระธาตุหมื่นหิน นะครับปลุกเสกที่ภูลังกา นะครับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นเลย เป็นพระอีกหนึ่งรุ่นที่ปลุกเสกพิธีดี นะครับ ต่อไปพามาชมในรูปแบบของนะครับรายการของพระกริ่ง ชินบัญชรเศรษฐีนะครับมีเลี่ยมเดิมพร้อมใช้เนี่ยหนึ่งองค์ อันนี้พามาชม นะครับมีก้นทองแดงแล้วก็ก้นทองทิพย์ นะครับเนื้อเนี่ยเป็นนวโลหะเลย นะครับเป็นพระกิ่งที่สวยงามมาก นะครับ ขนาดนี้สมส่วนนะครับสวยงามจริงๆ ถ้าพูดถึงพระกิ่งชินบัญชร นะครับเนื้อทองแดงเนี่ยเปิดแบ่งปันที่ก้นทองแดงนะครับนวะก้นทองแดงเปิดแบ่งปันที่ สองพันห้าร้อย บาท นะครับส่วน เนื้อ เนื้อนวะก้นทองทิพย์ นะครับเปิดแบ่งปันที่ เปิดแบ่งปันที่ สามพัน ถ้วนแล้วกันนะครับองค์นี้ นำมาแบ่งปัน นะครับมี ก้นทองแดงมีสององค์นะครับ ก้นทองทิพย์มีองค์เดียวเท่านั้น ต่อไปเป็นเหรียญไตรมาสนะครับไตรมาสเจ็ดสิบสี่ปีนะครับปลูกเสกในปีหกสองปลูกเสกในปีเดียวกันกับเหรียญเหนือดวงเลยเป็นรายการของเนื้อตะกั่ว หน้ากากทองทิพย์ นะครับหนึ่งสองเจ็ด เปิดแบ่งปันที่เหรียญละ สองพัน นะครับ สองพัน ถ้วน เป็นพระที่ปลูกเสกดีมากนะครับที่เรียกว่าไตรมาสเนี่ยเพราะว่าหลวงปู่ปลูกเสกทั้งสิ้นเนี่ย สามเดือนด้วยกันแล้วหายากมากนะครับวัตถุมงคลทุกวันนี้ที่หลวงปู่เนี่ยจะปลูกเสกเป็นไตรมาสเป็นพรรษา เรียกได้ว่าไม่มีเลยก็ว่าได้นะครับแค่เก้าวันเก้าคืนเนี่ยก็ เข้มขังพุทธคุณเนี่ยอัดแน่นแล้วแล้วยิ่งแต่ก่อนนะครับหลวงปู่เนี่ย ยังไม่มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะนะครับเรียกได้ว่ามีเวลาเนี่ยเหลือล้นเลยในการปลูกเสกอัดพุทธคุณเข้าวัตถุมงคลเนี่ยปลูกเสก ทุกวันนะครับถ้าใครเคยบวชเคยนะครับจำวัดเคยอยู่วัดนะครับจะรู้ว่าช่วงเข้าพรรษาเนี่ย นะครับกิจการการนะครับจารีตธุดงค์ต่างๆจะไม่มีนะครับจะจำพรรษาอยู่วัดอย่างเดียวแล้ว สิ่งที่ทำเป็นประจำนั้นก็คือการสวดมนต์ไหว้พระการศึกษาธรรมะนะครับยิ่งตอนเช้าตอนเย็นเนี่ยต้องลงทำวัดเช้าทำวัดเย็นนะครับปฏิบัติวิปัสสนานั่งสมาธิตลอดระยะเวลาสามเดือนเลย นะครับช่วงเข้าพรรษาเนี่ยเรียกได้ว่าปลูกเสกวัตถุมงคลเนี่ยดีมากๆเลย นะครับอีกองค์เนี่ยหมายเลขเก้าสิบเอ็ดนะครับปลูกอ่าเปิดแบ่งปันที่เหรียญละ สองพัน ถ้วนแล้วกัน ต่อไปเป็นล็อกเก็ต นะครับเนี่ยล็อกเก็ต ด้านหลังเนี่ยเป็นเหรียญเหรียญสร้างบารมี นะครับได้วัตถุมงคลทั้งสองชิ้นเลยเป็นทั้งล็อกเก็ตแล้วก็เหรียญนะครับอันนี้เนี่ยเป็นรายการนะครับที่ติดมาจากวัดแล้วนะครับเป็นรายการนี้เลยไม่ใช่ว่าผมเอามาติดเอง นะครับ ได้สองอย่างเลย นะครับเปิดแบ่งปันที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาท นะครับเฉพาะล็อกเก็ตเฉยๆเนี่ยก็ราคาแพงแล้วนะครับล็อกเก็ตเพียวๆนะครับวันนี้ได้ทั้งเหรียญได้ทั้งล็อกเก็ต นะครับถัดไปนะครับที่ผมนำมาให้ชมเป็นรายการของเบี้ยแก้ เครื่องรางเบี้ยแก้หลวงปู่มีเพียงรุ่นเดียวเท่านั้นแล้วก็เป็นรุ่นแรกเลยนั่นก็คือเบี้ยแก้อดิเรกลาภนะครับเนี่ยเป็นรุ่นเดียวกันแต่จะเป็นคนละรายการนะครับอันนี้เนี่ยจะหุ้มข้าง อันนี้เนี่ยจะถักเชือกหุ้ม มาในเลี่ยมพร้อมใช้ นะครับลูกนี้นะครับใบนี้เนี่ยเปิดแบ่งปันที่นะครับเบี้ย เปิดแบ่งปันที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ หมายเลขหนึ่งสามแปด นะครับส่วนรายการนี้นะครับส่วนใบนี้เนี่ยเบี้ยใบนี้นะครับ ด้านล่างเนี่ยมี การจาน นะครับ พระคาถาพระเจ้าห้าพระองค์หรือว่ายันห้านั่นเอง นะครับหมายเลขหนึ่งสองศูนย์อันนี้เปิดแบ่งปันที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับเลี่ยมพร้อมใช้ ใบใหญ่ นะครับพุทธคุณนะครับขจัดสิ่งไม่ดีไม่ร้ายนะครับกันคุณผีคุณคนกันลมพัดกันการทำของใส่เสนียาแฝกต่างๆนะครับขับไล่ภูตผีปีศาจนะครับด้านในเนี่ยจะอุดประหลอดไว้ซึ่งประหลอดนะมีนะครับเป็นแร่ธาตุกายสิทธิ์ที่มีพุทธคุณเนี่ยคล้ายคลึงกันกับเหล็กไหลมาก นะครับป้องกัน งูเงี้ยวเขี้ยวขอนะครับสัตว์มีพิษสัตว์เลื้อยคลานต่างๆ ต่อไปเป็นเครื่องรางเหมือนกันนะครับเป็นลูกสะกด ลูกสะกดตะกั่วอวน ครับเนี่ย มีโค้ดตัวนะ แล้วก็มี run number นะครับหนึ่งห้า หนึ่งหนึ่ง นะครับเป็นอวน ตะกั่วอวนนะครับ ที่ใช้ดักสัตว์น้ำนะครับเป็นของ ศักดิ์สิทธิ์นะครับของอาถรรพ์นะครับนำมาทำเป็นลูกสะกด นะครับปลุกเสกในพิธีมหากรรมฐานพร้อมกันกับเหรียญกฐิน นะครับลูกนี้นี่มีลักษณะคล้ายเลขหนึ่งด้วยนะครับเนี่ยเลขหนึ่งแอโรบิกใหญ่ๆเลย อันนี้เป็นรอยนะครับแต่เหมือนเลขหนึ่งเฉยๆนะครับไม่ใช่ว่าจงใจทำไว้นะครับ นำมาให้ชมเฉยๆนะครับวันนี้เปิดแบ่งปันที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ เป็นวัตถุมงคล นะครับในรูปแบบเครื่องรางขนาดเล็กๆนะครับแต่พุทธคุณเนี่ยดีมากๆเลย ต่อไปเหรียญพญาหนูเผือก นะครับแปดเหลี่ยม มาในเหลี่ยมพร้อมใช้นะครับเนี่ยพระคาถาด้านหลังเนี่ยเป็นพญาหนูเผือก พระคาถาสายวิชานี้เนี่ยดีมากๆเลยหลวงปู่นะครับสั่งให้ อาจารย์ลิงเนี่ยคุณชนวุฒิอุทโธเนี่ยซึ่งเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่เนี่ยสร้างเหรียญที่ด้านหลังเนี่ยเป็นพญาหนูเผือกแบบนี้เนี่ยหลายครั้งหลายครามากจนอาจารย์ลิงเนี่ยใจอ่อนนะครับ เป็นวัตถุมงคลเพียงรุ่นเดียวที่หลวงปู่นะครับบอกให้ทำ นะครับแล้วลูกศิษย์ก็ยังไม่ยอมทำก็บอกอีกนะครับกำชับอีก นะครับเนี่ยน่าใช้มาก มาในเลี่ยมพร้อมใช้ นะครับเลี่ยมสวยๆแบบนี้เลยอันนี้เปิดแบ่งปันที่ หกร้อยถ้วนนะครับ ต่อไปนะครับพามาชมผ้าจิ๋วๆนะครับเป็นนาคปก นะครับออกมาพร้อมกันกับเม็ดยาเลื่อนหยดนั่นเอง นาคปกจิ๋วนะครับเหมาะสำหรับให้ ลูกนะครับลูกๆหลานๆคุณแฟนคุณภรรยานะครับใช้วันนี้เนี่ยมีมาแบ่งทั้งสามเนื้อเลย นะครับเนื้อเงินนะครับเปิดแบ่งปันอยู่ที่หนึ่งพัน หนึ่งพันสามร้อยบาท นะครับได้เนื้อเงิน ส่วนเนื้อนวะเนี่ยเปิดแบ่งปันที่สามร้อยนะครับ ถ้าเป็นเนื้อทองแดงเนี่ยเปิดแบ่งปันอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับทุกองค์ทุกราคาเนี่ยรวมค่าส่งแล้ว ครับเดี๋ยวจะได้จัดส่งให้เลย นะครับมีเนื้อละองค์เท่านั้น นี่ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับ นาคปกจิ๋ว นะครับองค์จิ๋วๆแต่พุทธคุณเนี่ยแจ๋วมากเลยนะครับผมนะครับได้เลี่ยมให้หลานใช้อยู่นะครับหนึ่งเหรียญ รายการต่อไปเดี๋ยวจะพาทุกท่านชม พระสังกัจจายนะครับออกที่วัดสันติวิหารเนี่ยเป็นวัดที่หลวงปู่นะครับเคยจำพรรษาตั้งแต่สมัยปี ปีหนึ่งกว่าๆนะครับปีหนึ่งห้าหนึ่งแปดประมาณนี้ นะครับแล้วหลวงปู่เนี่ยเคยสร้างต้นแบบ พระสังกัจจายขึ้นที่นั่นแล้วครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ได้นำมาเป็นต้นแบบในการสร้างพระสังกัจจายรุ่นนี้ แล้วก็ถือว่าเป็น รุ่นแรกเลย ขององค์หลวงปู่นะครับเนี่ย พระสังกัจจาย นะครับจะสังเกตเห็นบริเวณนะครับเนี่ย บริเวณด้าน ข้าง นะครับเนี่ยจะมีเกศา นะครับวันนี้ผมก็ไม่ทราบว่าเป็นเกศาของหลวงปู่หรือเปล่านะครับอาจจะเป็นเกศาของครูบาอาจารย์ท่านอื่นนะครับเพราะว่าในการสร้างวัตถุมงคลเนี่ยก็จะเอาเกศาของ อ่า ครูบาอาจารย์ นะครับที่เราเคารพนับถือนะครับมาใส่ไว้ นะครับเนี่ยด้านล่างเนี่ยฝังตะกรุดทองด้วย เนื้อหามวลสารนี่เข้มๆแบบนี้เลยนะครับเนี่ยดูมวลสารเนี่ยขึ้นเต็มเลย พระส่วนมากเนี่ยจะมีรอยลานนะครับเพราะว่าใส่ มวลสารเข้าไปเยอะมาก ด้านหลังมี อักขระธรรมอีสานลงว่ากัจจนะ นะครับ วัดสันติวิหาร เปิดแบ่งปันที่องค์ละหกร้อยห้าสิบบาทนะครับ รายการต่อไปผมจะพาทุกท่านไปชมเหรียญ นะครับของครูบาอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะครับที่ลูกศิษย์เนี่ยเยอะมากนะครับแล้วก็ ด้วยพุทธคมนะครับของท่านเนี่ยเข้มขลังมากเลยนั่นก็คือหลวงปู่เฮงประภาโส นะครับวัดด่านช่องจอมจังหวัดสุรินทร์นั่นเอง นะครับเป็นครูบาอาจารย์อีกท่านหนึ่งที่ถ้าได้ศึกษาชีวประวัติของท่านสายวิชาของท่านเนี่ยจะรู้ว่าไม่ธรรมดาเลยองค์นี้ นะครับเนี่ย เหรียญรวย เหรียญรวยรวยล้านล้านเนี่ยของหลวงพ่อรวย ปาสาธิโกนะครับ วัดตะโกเนี่ยก็ท่านเป็นคนปลูกเสกให้ นะครับ วันนี้เนี่ยผมนำมาให้ชมนะครับมีค่อนข้างนำมาห้าเหรียญด้วยกัน แล้วก็เป็นรายการพิเศษด้วยนะครับวันนี้นี่ขอแบ่งที่ที่รู้จักมานะครับ เป็นรายการของเหรียญ เขาเรียกว่าเหรียญปลอดภัย นะครับจะเป็นรายการพิเศษก็คือ นะครับไม่ตัดขอบ นะครับแล้วก็หลังเรียบแบบนี้เลย แล้วก็พิเศษสุดๆเลยก็คือทุกองค์เนี่ยมีรอยจานนะครับของหลวงปู่เฮง นะครับชื่อของท่านเนี่ยเป็นมงคลมากนะครับเนี่ยเก่งไม่กลัวนะครับกลัวเฮง นะครับไม่ว่าจะด้านโชคลาภด้านแคล้วคลาดต่างๆทำมาค้าขายเนี่ย พุทธคุณดีมากเลย นะครับเป็นรายการพิเศษแล้วก็ทุกองค์เนี่ยทุกเหรียญที่ผมจะนำมาแบ่งปันวันนี้เนี่ยมีรอยจานขององค์หลวงปู่ด้วย นี่นะครับด้านหลังเนี่ยจะเป็นยันยันตัวนะแบบนี้นะครับถ้าใครสังเกตเห็นเนี่ย คล้ายๆตัวนะนะครับถ้าเป็นเอกลักษณ์การจารของหลวงปู่เฮงประภาโส นะครับ หลวงปู่เฮงเนี่ยนะครับท่านเริ่มศึกษานะครับ เล่าเรียนแล้วก็เรียนกรรมฐานเนี่ยเรียน อักขระธรรมอักขระขอมนะครับการ เรียนสมถะวิปัสสนาเนี่ยตั้งแต่ตอนเป็นเด็กเลยตั้งแต่ครั้นเนี่ยเป็นสามเณรเลยนะครับอายุเนี่ยสิบสี่ สิบห้าปีเพราะท่านเนี่ย นะครับได้ร่วมเดินทางเดินธุดงค์กับหลวงอาของท่านนะครับไปศึกษาเล่าเรียนวิชาแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย หลวงปู่เฮงเนี่ยท่านสืบสายนะครับสืบทอดพุทธคมของสายหลวงพ่อคง นะครับวัดวังสัพพรส เกจิดังแห่งเมืองจันทบุรีนะครับในระดับแนวหน้าของประเทศไทยเลยแล้วก็เรียนไม่ใช่ว่าเรียน นะครับแค่ เดือน หรือว่า หลายๆเดือนนะครับท่านเรียนในหลายปีมากนะครับจนได้เป็น คนจารอักขระ ตะกรุดจารอักขระวัตถุมงคลเนี่ย ให้หลวงพ่อคงวัดวังสัพพรสเลยนะครับจนแม้ ถึงวาระสุดท้ายเนี่ยของหลวงพ่อคงวัดวังสัพพรสนะครับท่านมรณภาพ นะครับ หลวงปู่เฮงเนี่ยก็ได้เป็นเจ้าอาวาสนะครับรับตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดวังสัพพรสนี่แทนเลยหลายท่านเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะครับซึ่งท่านก็ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสเนี่ยอยู่หลายปีนะครับจนท่านเนี่ย เกิดความเบื่อหน่ายนะครับท่านก็เลยจารีตธุดงค์นะครับสละตำแหน่งแล้วก็จารีตธุดงค์นะครับ ไปเรื่อยๆจนได้กลับมาอยู่นะครับ ได้กลับมาอยู่จังหวัดสุรินทร์ซึ่งเดิมทีพื้นฐานต้นกำเนิดของท่านเนี่ย นะครับเป็น คนมาจาก กัมพูชานะครับเป็นกัมพูชาแท้ๆเลยที่หนีภัยสงครามมาอยู่ที่เมืองไทยนั่นเอง นะครับวันนี้นี่คือความ พิเศษของชีวประวัตินะครับของสายวิชาของท่านซึ่งครูบาอาจารย์ของท่านเนี่ยมีหลายองค์มากนะครับที่ผมยกเอาหลวงพ่อคงวัดวังสัพพรสมาให้ทุกท่านได้รับฟังก็เพียงแค่ นะครับเออเป็นตัวอย่างเป็นกรณีศึกษาเท่านั้น นะครับ วันนี้ผมนำมาแบ่งปันนะครับห้าเหรียญด้วยกัน เปิดแบ่งปันที่เหรียญละห้าร้อยห้าสิบนะครับเนี่ย มีรอยจานทั้งสิ้นทุกองค์เลยนะครับเนี่ยมีรอยจาน นะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปนะครับทำคลิปแยกให้ชม นะครับอีกหนึ่งคลิป เป็นเหรียญเขาเรียกว่าเหรียญปลอดภัย นะครับเนี่ย ปลอดภัยไม่ตัดปีกหลังเรียบนะครับเนี่ยต่อโค้ดเฮงรันนัมเบอร์นะครับจานหน้าหลัง สวยสวยมากนะครับเนี่ยต้องยอมรับว่าสวยจริงๆแล้วเป็นเนื้อทองแดงด้วย เนื้อล่างๆ นะครับเนี่ยตรงอักขระอุนะ นะครับบริเวณสังฆาติของหลวงปู่เนี่ยมีโค้ดคำว่าเฮง ด้านหลังนี่เป็นเหมือนยันตัวนะ นะครับ คมๆเลยนะครับผม มีแบ่งเพียงแค่ห้าเหรียญเท่านั้น แล้วก็มีรายการของรูปหล่อรุ่นแรกของหลวงปู่มาให้ชมด้วยนะครับ รูปหล่อรุ่นแรกหลวงปู่เฮงประภาโส ปลุกเสกนะครับออกในปีห้าเจ็ดปลุกเสกหนึ่งไตรมาสนะครับเนี่ย ดูเข้ม ดูเข้มขลังมากนะครับเป็นรูปหล่อโบราณ เป็นรูปหล่อจับเข่านะครับดูเข้มขลังมาก อิริยาบถเนี่ยเหมือนกันกับหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกเลย มีมาแบ่งปันเพียงแค่องค์เดียวเท่านั้นนะครับ อันนี้เปิดแบ่งปันที่ สองพันสองร้อย บาทนะครับรูปหล่อรุ่นแรก หายากมากนะครับจำนวนการจัดสร้างน่าจะเพียงแค่ สี่ร้อย ห้าร้อย องค์เท่านั้น นะครับด้านหลัง ด้านล่างก็จะต่อโค้ดนะครับวันนี้มาในเลี่ยมพร้อมใช้ก็เลยมองไม่ชัด บริเวณสังฆติของหลวงปู่เนี่ยนะครับถ้าใครสังเกตนะครับดูดีๆจะมีรอยจาน จานสังคติด้วย หายากนะครับ ก็ผ่านไปนะครับสำหรับวัตถุมงคลที่ผมได้นำมาแบ่งปัน วันนี้ นะครับก็มีค่อนข้างมากมายหลากหลายรายการถ้าพี่ๆสนใจก็สามารถทักมาสอบถามพูดคุยได้นะครับไม่ต้องบูชาก็ได้ ทักมาสอบถามได้เลยนะครับวันนี้ยินดี ให้คำแนะนำแล้วก็ตอบคำถามพี่ๆเพื่อนๆทุกคำถามเลยอันไหนที่ผมไม่ทราบเนี่ยก็จะขออนุญาตไปหาข้อมูลมาตอบให้นะครับจะไม่ให้ ค้างคาใจจะไม่ให้เคลือบแคลงสงสัยเลย นะครับวัตถุมงคลต้อง ต้องเป็นแบบนี้นะครับไม่ใช่ว่าคลุมเครือนะครับทุกอย่างต้องสามารถ มีหลักฐานมายืนยันได้เงินของพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่เช่าบูชาจากผมไปเนี่ยเป็นเงินแท้ๆวัตถุมงคลก็ต้อง เป็นวัตถุมงคลแท้ๆมีพุทธคุณนะครับใช้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาต ลาพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ